เอามื้อนี้มาเบิ่งการซ้อม ของลูกศิษย์หมอลำชินกร ไอ้แรกนี่แม่น ชัยอนันต์ ไอ้นี่นี่แม่นหยังก่อนนี่
ไอ้ฟิวครับ
ฟิวซื้อหลีสว่างไหน
อัสดาวุธครับ
อัสดาวุธ เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ให้กำลังแรงใจกดแชร์กดไลค์ซอยกัน ทั้งหมอลำหมอแคนใหม่น้อยๆเนี่ยล่ะเอาซ้อม มื้ออื่นก็สิไปลำน้ำคู่เลยมื้ออื่น อยู่อำเภอหนองพอกสิเอาไปนำ ประมาณนี้แหละอย่าใส่อยู่ไกล อย่าอยู่ใกล้กันเลยเพราะว่าไม้มันจะแตก ไอ้แหมมันดังเลยเด้นั่น เอาบ่มืดดอกเอาขึ้นมัน ฟ้อนไปน้ำเด้อ
ครับ โอละนอ
อย่าเข้าไปใกล้ไม้เด้อมันแตกเด้อนั่น เห็นบ่
สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายทั้งคุณอาวคุณอา ทั้งคุณป้าคุณลุงพ่อข้าราชการเศรษฐีกรรมกร ถ้าตัวผมผู้ลำผิดพลาดพังไปขอนำท่านผู้ใหญ่ อภัย ด้วย
อย่าเข้าไปใกล้ไม้สิแตก บ่ดี
โอ้โหละนอ พี่น้องใหม่ชาวไทย เอ็นเจริญเอ่ย เอาละฮะนี่มือนี้เป็นวันเต้านี่เอาบุญคุณพ่อพ่อเอ๋ยให้แม่นไผไผกะยักพ่อพบหน้าอันนั้นน้อยเราลือคนซาแตกอือว่าเป็นรูปชั้นใดมาซื้อเสียงดังไกลให้บอกว่าลำดีแท้ลังคนอยากเห็นหน้าสามีตัวหัวมิ่งผู้จังใดล่ะสิได้ไปนอนซ้อนกอมสองผู้จังหนึ่งก็เว้าว่าผมกำหรือขาวผู้จังหนึ่งก็ว่าผมนี่ล่ะเป็นคนดำกะตำสูงแซวเว้าคำฝูงคนเฒ่าจากกันดอกสนันอยากเห็นผมมาล้ำถึงอยากเห็นวาดฟอนล้ำย้อนใส่กัน คนอยากพอทุกสั้นได้ยินแต่สื่อบ่เห็นคนหมายถึงหมอลำชัยอานันต์นี่เป็นหมอลำยังบ่ทันโดนเลยบ่เห็นหอดคนนิวาดลำผมซ้ำผู้เห็นมาแล้วกะว่าสิไปซ่าเล่าหยังก็หมอลำชัยอานันต์เล่านี่ละเป็นคนดำเป็นคนสีบักวาว่าจ๋าเว้าง่ายมาเบิ่งเด้อบ่ทันเห็นอย่าฟ้าวไก่มาเบิ่งเด้อพี่น้องให้มาจ้องเบิ่งเอามาหอดแล้วมาเบิ่งให้มันคักเด้อพอเด้อให้หูถึงกันเด้อว่าลูกมาถึงแล้วมาฟังลำขาชัยอานันต์นำแผ่ออกจากหันนี่ไปบอกพ่อแม่ผู้บ่ทันพ่อหน้าให้มาพร้อมสู่คนศรัทธากว้างเลื่อนล้นจังสามารถไปเอาคันศรัทธายอมเย้านี่บ่เห็นฮอดคนพอจำนวนเงินหน่อยมาสาเด้อมาฟังลำข่อยเมื่อเช้ากะสิบอยนี่ไปลำงานอื่นเบิ่งเด้อคนเอ่ยเด้ออย่าพอเมื่อนี่งานคือคืนคนแน่นอังสนามผู้ลังคนบ่กินฮอดเขานำเฝ้าด่วนยักมาเห็นตอนนินเด้อตอนนินเด้อตอนนี้เว้นคนหลายอังออแซวเว้ามาเบิ่งเด้อคนเฒ่ากำลังแสงหุงไฟมาพัดแล้วให้เบิ่งผมนี่ผู้ยืนอยู่ถึงมีทั้งลำและลองให้มาจ้องเบิ่งดูการทางลำจากสิโลหรือบ่รู้ดีครับพ่อปานใดแล้วแต่แล้วแล้วแต่แล้วละแต่คนสนใจศรัทธาไทยบ่ทั้งลำเดาลำดนทั้งหมอลำบ่ลำดอกบอกเหตุการณ์นี่บ่ได้ขน้อยเรื่องลำว่านี่แต่ทั้งเขาลำตักนำผมจนขันเขาย่นผมหักขันเขาตัดบทเพลงตัวผมกะลำแก่ดีบอนอย่าเฝ้าพากันแห่เฮผมกะบ่แม่นแสนประชาพินน้องอย่ามองหน้าดาประจาน นี่ไอ้สียาวบ่
เอาก่อนนั่น ทั้งปีบทั้งโสกันน่ะ เลิกมาแล้ว
เอาล่ะฮะนี่จังว่าเด็กมาแล้วนี่เสียงเซลห้องโฮเด็กมาแล้วเสียงเซลห้องโฮทั้งปีบทั้งโสว่าหมอลำคนนี่สิดีแท้ซ้ำใดผู้อยู่ไกลผมอยู่ไกลบอกคือผู้อยู่ไกลตาส่องมองหาตานั่นเด้อกะแนมพ่อตาแล้วหาผู้ลำลองอยากลองมือสอนสอนมาเฮ็ดใส่ผู้อยู่ไกลบอกคือผู้อยู่ไกลตาสิ่งสองแนมเลี้ยวเห็นแก้มคืออยากจองคอดมเลี้ยวเห็นแก้มคืออยากจองคอดมก็สมก็เสือให้ขีดก็สมก็เสือให้สีก็เสือนใจให้พ่อใดเห็นมาไลนวลนิ่มหวานตายิ้มส่งเด้อยาพอถึงเห็นสาวไฟใต้เหตุใจถื่นดังกองเห็นลาเป็นไอให้สมเสือนยินดีเด้อนางเอ้ยอย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนให้เบิ่งพี่ชายจนแจงบทแสดงหนักหนาปานกุลาฟอนแอนบาปหรือบุญนี่ละแม่นต้องมัวละวันนี้แน่นอนบทบาทสอนฟังเบิ่งให้มันคักบทบาทสอนฟังเบิ่งให้มันคักก่อนนักก่อนเบาเกากังวางสอนอย่าไปนอนเด้อป่าไปแรงใจให้แน่ หานั้นแล้วบักลำนี้แย่ให้น้ำแก่ซอยเชียคำลามาดาแก้วเพียต้องมีเครื่องปรับปรุงคอยนี่บำรุงชูรสอร่อยดีควันจำไว้เป็นหมอลำต้องมีคนคอยให้กำลังใจจังอมวนหอดนั่นเด้อว่านั่นเด้อนั่นเด้อหอดบอนใดเห็นสมควรบทตลกยกเอเฮตึงอย่างดีลำวัดนั้นแล้วเนี่ยก็ลำวัดนี้นาทีไผมันบ่ได้เรียนนำกะจะหันละมาคนเหลืองคนเหลืองจังเลี้ยงลงไว้สอนไปคนละทาถือนั้นแล้วตำลาคนละเล่มหลายเรื่องก่อนลำนอกจากทางฝ่ายกำลำเรื่องนิทานเช่นโบราณคดีเรื่องเดียวกันบางพอมีทางละสิเขาละก่อนเดียวกันอยู่ถึงนั้นแล้วว่าสินคนคู่กะยังพอสิแก่กันได้ยนนานอกจากทางเก่าว่ากาลเกตสินไซสุริวงมหาวงกะทางกาดำน้อยพระองค์คอยเขียนไว้จำป่าทั้งสี่ทั้งนั้นแล้ว12กำพาละผีน้อยซอยแห้งพระองค์บ่หูแจ้งสอดส่องมองเห็นเพียงแต่เป็นบุพกรรมเพิ่นทำเอาไว้อุปไมยเป็นเรื่องคนเฮาคิดว่า500ชาติอุปมาว่าพระองค์นินได้นี่เที่ยวใส่สองวินนักปราชญ์คอยนี่ละแม่นขัดฟินสนแต่งแป้งมาพระสัทธาโคดมละลึกจึงเห็นแจ้งพระองค์แย่งแย่งเสียคดีทำ10ชาติ
ตอนนี้ให้อยู่ประมาณนี้มันสิพอดีเสียงไม่ออกพอดี
เอาล่ะฮะนี่พระองค์แย่งแย่งสี่คดีทำ10ชาติคือเตชะสุเนมะผู้จนาวิเวพระองค์ทรงระลึกใดนี้จริงแท้แน่นอนเตสัพนั้นเสวยชาติเป็นตีมีชาสัพนั้นเป็นมหาชนนกนิชาติสองล่องไวสู้สัพนั้นเป็นสุวรรณสามใสพระองค์มองเห็นชาติผู้สัพนั้นผู้ลิทัดอำนาจกาปัญญาหล่นเลื่อนคนมาสัพนั้นเป็นมโหสถแท้ปัญญาดีขี้ขาดจาสัพนั้นเป็นจันทกุมมารหน้าสัพนั้นนานุท่านบำเพ็ญกะสองเว้นถึงชันวีสัพนั้นเป็นเวทุมบดิสร้างว่างแปลงคนเขตเวสัพนั้นเวสสันดรนี้ละแม่นทางไทยถวายให้ไว้บอนไปพระองค์คงระลึกได้คักแน่จริงจังด้วยพลังนอบาลมีแน่นอนจริงแท้จะได้แปลเป็นขอชาดกถูกเก่าหันนั้นแล้วสิเว้าเรื่องเล่าบอนเสียลำหมื่นนี่ละมีขออยู่หลาย เอาบัดนี้ยาวเดินดงสมอแค้น
อย่าเข้าไปไกลไหมอย่าเข้าไปไกลแค้น ไม่มันแตก
เอาหันนี้บัดนี้โอกาสวางลงระวังเดินดุงสิลงจมก่อนละมาละลงเขาขึ้นหมอแค้นเอ้ยเขายืนตรงนี้คอยระวังตั้งท่าไหลจังหวาวาดเบาคนเท่านั่งฟังนี่เขาว่าเรายังวามแล้วยังไปออกท่าขาแขนหมอแขนเดินตามหลังคอยระวังทางกลบัดขึ้นโน้นลงคอยต่อยแขนไปค่อยๆไปค่อยๆ ไปค่อยๆตะตอนตะตอนตะตอนตะตอตอลูกใหญ่กะลงใส่ลูกหน่อยไปเสียงอ้อยยินอ้อยลมนั่นน่ะไปหอดวางคอยคอยเฮาคอยทุกขาจังว่าลำกับแค้นแม่นกันเป็นคู่บาดขึ้นผู้จังเจ้าสาวน้ำว่าเฮายางเฮายางฟังเสียงนั่นนาหำนั่นแล้วโปงล่างหลับแล้วไปดังเจ้ากอมหูแล้วแค้นลุงขุดคู่แบบผู้ตอมดวงเข้าเฮาไปถึงดงแม่นดอกดวงใดบ้างไว้จ้าตามลำไปส้มผัวดวงดอกกระบอกนั่นนาไปหมดที่ถวนไปสาลาแล้วจังไปเวลาเข้าป่าไม้อันใดแน่มันมาพลนาเป็นก่อนละบอละเฮาไปพอโอละนอนนอนนี่คำหมอเขาแค้นเฮาแลนสุดละสะแนนลูกสาไปลายซอยอ้อยเสียงออกนั่นนาไปสุดปองเยืองบอนเหี่ยวต่ำสูงสั้น
ยิ้ม
บอนกันหาชาลีว่าไหลตีงัวขามพ่อแต่ไปถึงหัน จึงหันแขนลงลายลอง
อย่าฟ้อนมือเดียวเด้อ เอาฟ้อนสองมือ
ไปหอดซองคอยคอยโอ้ยตัวคอยสีลอง ยาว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  โอ้ย โอ้ ยโอ้ ยละน้ำ
ยิ้ม แล้วยิ้มลืมยิ้มเลย
ว่าโอ้น้อมเห็นแต่ห้อยงัวลมชาลีตีขามตาลิงงัวอุสูขลาดลมสองหน่อยกะเล่าตีกำเว้นแต่ก่อนกี้ปางก่อนเคยทำมา
ฟ้อน
พัมเกิดมางัวเกิดมาเป็นพัมไปเก่าขอสองหน่อยเพราะว่ากำนำข่อยนำมาเอ้ยแต่ชาติก่อนขอเอาสองอ่อนหน่อยพัมเท่ากะเล่าตีท้าวชาลีกับน้อง กันหาเอ้ยได้ภาคแม่ พัมเท่าแก่ลากทืนไปลงห้วย แม่นหอมเนิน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 โอ้ย
มือนี่ได้นั่น
โอ้ยโอ้ยน้ำเอาดื่ม
เอาฟ้อนเอาย้อนมันย้อนงาม
เอาอันนี้จากนี้นั้นนี่ละแม่นทางไปตกไก่ละนอเฮานอเฮาเป่าเลยแค้นเอ่ยไปถึงเตยเขาขันปลาซ้อนไหลลันสู่ลีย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 ันผู้ขึ้นเงยหน้าส่องดูสังเกตเบิ่งกะละลูอิดเมื่อยเศร้าภาคจากสัวโมงเลยลูกย่างเดินเสือนกาวสิเสาไปหน้าย่างหน้าลอยลันลูกขวันหมูไม่เขียวถือกองกวยน้ำมันไหลลังย้วยกวยก่อเครื่องแข็งสุดสะแนนรอฟังไปรับผู้กันดังกองเสียงกองเสียงก่อพญาโคเพิ่นลั่นสาลับกันลั่นก็สิพาน้องสองดูเดินนันนาพาลมพัดสุกะไดสีวางปลายจากกะเฮดอนสูงกะยงลำดัวละมีขวานัวมาอยู่ในไผ่มองแน่สินใส่เท้าน้ำอาไปแวพาไอแวหุ่มไม่เข้าหน่อยหนึ่งก็เดินพวกนั้นนะกะมันนาใหญ่ยืนยาวโยสักกะนะมีมาก็มีเมยมีเมยมองมามีมามีเม่นหมูเมยมองไม้กะมบมาดไม่ไปแสละเที่ยวเที่ยวหินมีละก็แต่วิ่งเต้นมีละก็ไต่ตึงตังสมังทั้งมีชะนีลิงขังผู้ขังโอยโอดมันนั่นทดทดห้องผู้เย็นจอยเมื่อแหลงแม่นหนึ่งนำไปกายให้ด้านสัตว์สิงแม่นหนึ่งนำไปกายให้ด้านสัตว์สิงมีละกะทิ้งมามีมาแลนมาทั้งพี่มีปนกันเป็นจุ่มซุ่มมันปันเขตสังเกตดูว่าจะสั่นฉันได้เที่ยวไปมีลูกกระชาติไม่ขเหมือนดังเดียวกันกระดันดนห่มสักกะมาละมีเป็นมองยามเมื่อลมมาตองใบตองหางดังมาวืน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 ละวืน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 ละวืนวืนเลี้ยวหลังคืนเลี้ยวหลังคืนเลี้ยวหลังคืนละมันละมืดอึมครึมเป็นลืมมืดลืมมืดอึมครึมข้าลืมเอ่ยลืมข้าหึมวายนาไปข้าเข้มข้างปามานาตาหน้าเดินไปปะนอมปะเอาละหน้าบัดนี้เสียลงไว้บ่เดินนาหน้านวลมวนมวนแล้วหน้าทอนี้นะ
ยิ้มลูกยิ้ม เดี๋ยวเบิ่งกล้องยิ้มนะ เป็นไหน คือเหี้ยแตกแต่วะ ฮะ เฮ้ยหมอแค้น เอา นี่ อัศดาวุธ น้องฟิว เห็นกันบ่ล่ะพี่น้อง เอาสวัสดีเนี่ยสวัสดีแฟนคลับของครู
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่นี่
อายุ18ครับ
18 ปีพวกนี้ก็18 ปีทอกันนะเอาลูกศิษย์ทั้งสองครับพี่น้องฝากไว้ในเด้อมื้ออื่นนี่เสียวออกงานน้ำอยู่เสียวไปหนองพอกน้ำอยู่พ่อกันอยู่อำเภอหนองพอกทั้งสองไอ้แหละเสียวแม่น้ำทั้งสองไอ้แหละ อันนี้ก็ มาฝึก ตั้งแต่ปี ได้ละปีบังหัน ฝึกไปเรื่อยๆก็สิคอยเก่งคอยแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องซอยเบิ่งซอยแย่งซอยเคลียร์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใน นี่ละการดูแลของหมอลำชินกรนะครับทั้งสองไอ้นี่แหละเอาบัดนี้เดินนิทาน
ครับเอา
เดินนิทานเด้อ เอาอันใดก็ได้เอาสู่พี่น้องเขาฟังเพิ่นหูจักว่าเขาซ้อมอยู่ดอก
ครับ
อะไรเอาแค้นขึ้นบัด ครึ่งแค้น
เอาสีหนึ่งหนึ่งเอาจังซับไว้
อัน <laughs> ฟ้อนน้ำเด้อฟ้อนอย่าจะฟ้อนมือเดียวเด้อฟ้อนสองมือ
ครับ
ย้ำฟ้อนสองมือเอา
ยาวบ่
เออ
ยาวเลย
สีหนึ่งหนึ่ง
ย้อนน้ำเด้อหมอแค้นย้อนน้ำเอา นั่น
เอาหันนี้พอละแต่เบาโหสำนันสากรนอตาเอาลันนอสัตทละวากันชันนาหันชันนาหันจันนาหันจะหันมาเบาน้ำกันบันไม่มีอยู่คนลำไม่ผู้เป็นบันบอนเดินจักเก่าเรื่องจักเก่าเรื่องต่ำเรื่องสินไซนานครเป่งจานขันเก่าเข้าเรื่องมเหสีเทียมคำพญาเมืองกุศลาดนางนั้นแล้วจันทธิราชเจ้าเมียเงาพี่พญายังมีนอห้องสาวลานำวาสุมนทายังละบ่มีผัวสมกอมนอนในมุงละขยุงย่างหินบ่มาบินตอมไตบ่มีไผเข้าไก่ผู้นอนแรงเป่าเดียวจักเก่าเกี่ยวจักเก่าเกี่ยวยักษ์ใจกลุ่มพันละขนอนในปางละผู้เดียวได้ดูบ่ไม่เลยยังสู่เนาเมืองอนุราชปีศาจน้ำไตลมฟ้าละมาขึ้นซอยให้ไตลมฟ้าคาเลดแรงลินบ่มีไผเทียมทนละเวทมนละคนกามาละลือสาลำปัตตพีโลกลุ่มเวสสุวรรณวานั้นอายแก่แหงมันบันดาลให้บันดาลให้เป็นใหญ่ฝูงผีบ่มีเทวีก็อยู่เฮียงเคียงสอนอุกมานอนในหอกะหอปังเกิดทำมวนนั้นแล้วผู้นำกับเท้าเอาขึ้นสู่ในของหมูนั้นหลายเหลือหล่นบ่มีคนของอยู่ของอยู่ของอยู่เวสสุวรรณวานั้นเห็นแท้แน่บ่นอพร้อมวานแล้วพร้อมวานแล้วไปลงจากหอป่าหังกะบินบนหอลวงไปบ่มีเฮซาแล้วก็ไปถึงห้องจอมทองเทวราชเขากราบไหว้ถวายไว้ที่ควรเวสสุวรรณหวนหูมาเหลืออยากใหญ่มาอย่างแก่นไทยผู้มีเรื่องใดกลุ่มพันใดกลุ่มพันใดใครตอบวาจาข้านอนในปางละบ่มีเมียสอนยอปะก่อนใครเสียข้ามีใสบอกกล่าวเวทนั้นแล้วสุวรรณบอกให้ผู้ในดาวดันคนเป็นน้องลากุศลาเต็งจันแต่เขาเป็นลาซาซาลือดังกองอย่าหวังเอาถอนเศร้าเมืองเกิดอุ่นกลุ่มพันศูนย์นี่ละแม่ละบ่ยันอย่างแท้สางตาม
ยังไม่อีกไอ้ ยิ้มนะ เอาฟอนหมุนกันนะฟอนแล้วลองหมุนกันนะ
หมุนไหนครับ
หมุนเลยนะ หมุนเป็นป่ะ
บอก
เอาหมุนหมุนหมุนไปทางคนนะ เอาฟอนหมุนไปกันนะหมุนกลับขึ้นมากันนะ อย่ามาบัดนี้ เฮ้ยไล่แค้น พ่อใส่ได้ละ อย่ามาอีก
เอาหันนี้เวสสุวรรณกาวตันยาด่วนมีไพ่ข้างกลุ่มพันดีใจด่วนถึงนางนองแล้วก็ไปถึงห้องจอมทองเทพราชไปถึงห้องจอมทองหอนหิงแน่เขาใส่บ้านน้องนางลาบอดุลคนในห้องปางทองมิดมีนี่ขยอดซอฟ้าเลืองเหลี่ยมดังทองพญาคองสายข้าในเมืองฟันตังต้องนานแล้วมีลังแปลกแท้ผู้คืนนี่ตั้งใจหาเอาได้หมอหนไทยเสียงหาเอาได้หมอหนไทยเสียงนี่ขาหมอบอกให้ไพ่ให้สู่เมืองเดี๋ยวนี้ก็เสียงคนห้องกลางคืนเดึกดื่นเดึกดื่นเดึกดื่นกลุ่มพันดึงเดือละแม่นอยากถือหืนอยากถือผู้อาใดดวนนี้ทั้งเสียงให้ในหงห้องหวนนี่พญาทอนเท่าใจหอนวนไหวกลุ่มพันนันมาละใบน้องลาสุมนทาห่อเบินเมื่นขึ้นลอขี่ฝ่ามนทาให้ว่าหำให้ ลาจังว่าคิดหอดไทยนิพระพีของเมืองคือสีเครื่องใจคิดโศกกะสัน แต่นำนอง มนทามองขึ้นบ้านเป่งจานบ้านพี
ยิ้ม
่เห็นป่าตาลและป่าเผา มันเขียว อ้วน แม่นอ่อนงาม มันเขียวอ้วน แม่นอ่อนงามโอ้ยเด้ น้อยน้อยละนาม
ฟ้อนสองมือสองมือฟ้อนงาม
เอาหันนี้อยากพาคำนี้ละแม่นแม่นน้ำลอยลันผู้ผาอยู่ถึงเวหาพังลงทางไตสมนทาให้อาลัยถึงพี่แสนสุกีจากพี่จำจรแสนสุกีจากพี่จำจรเสร็จอาวรถึงพี่เป่งจันม้วนนางคันละสมนทาให้จมอยากนั้นแล้วปนมอ่อนน้อมวานางลายาจาสิพามนทาลาไปของเมืองเลียงยามเลียงยาเลียงยาบ่ให้หน่อยนี่ละแม่นนาดลาไปเครื่องหอนอย่างใดว่าเราได้วามแล้วได้ตกถิ่นเมืองมันนี่ข้ากลุ่มพันมาแนบนางนอนสอนกะคิงนางหอนดังไฟเผาแผ่นไก่เหบ่ได้คิงหอนดังไฟให้เจ้าเว้าลำต่อตอนกูกุศลาดไปนำกี่เมืองลองเบามาละสินใสเงาผู้คนใดเป็นแม่ทางสีหัวสร้างทองหมูนั่นไผแท้แม่คิงหกทอนเท้าหกทอนเท้าลูกทานคนใดบ่แม่นใส่น้ำหน้าว่ามาเป็นเรื่องเรื่องนั่นเด้อให้เป็นข่าวข่าวสาวมาให้รู้เรื่องเรื่องให้เป็นข่าวขอยาสาวหน้าใส่หลังหน้าหน้านวลเขียนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ
มันบ่ได้ยินเนาะ โอ้ยมันหยังพี่พุ่นแม่ผู้ส้มทางพุ่นแม่
มึงขอแค่
ปาดที่โถปีนี้มันสูงกว่าคู่พุ่นเด้ เนาะ แม่นบ่
ครับ
โอ้ยมาปีนี้สูงกว่าคู่เหรอ เพิ่นนี่สูงขึ้นบ่นี่ คือพอดีคือทอเก่า
ท่อเก่าครับ
แต่กี้ผู้ใดสูงกว่ากัน
ครับผมก็สูง
ซ้ำเก่ากันบ่แต่ว่าอันนี้สูงขึ้นหลายเด้ ครับเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสูงเพียงกันเลยบัด <laughs> ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ สุหมองสุแกนนั่นแหละ ฝากไว้คือเก่านั่นแหละครับผู้อนุรักษ์ได้สืบสานเอาไว้ซอยกันนั่นแหละก็ไปพ้อกันอยู่เทิงหันหม่องใดหม่องใดก็ เข้ามา ถามได้เด้อบ่ยิงจังเม็ดครับเพิ่นนี่ก็คือกันท่านี้แฮงเว้าหลายนี่ปกติเว้าหลายหลายเด้อนี่ นี่
เราดูอยู่ครับ
นี่ดีดพิณก็ได้
เราดู
เล่นแค้นก็ได้เอาก่อนเสียเวลาพ่อจาก ใส่ลายแค้นให้เพิ่นจักหน่อยเนี่ยเอาสุดเสแนนเด้อ ครับ เออนิดหนึ่งก็ได้ จากน้องฟิวนะครับได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นพอกันอยู่อำเภอหนองพอกนะครับ เอากันเลย ถือไว้นี่ ย้อนพร้อมเด้อ เอามา ไปมันแตกเด้อเออตรงนี้พอดี แตก ขอบคุณครับให้พี่น้องมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับสวัสดีครับพ้อกันใหม่เด้อโอกาสหน้าสิพามาไลฟ์สดสู่พี่น้องเขาฟังใหม่ครับฝากติดตามผลงานของชินกรบุญแสงติดตามผลงานของน้องๆนำลูกศิษย์ลูกหาสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
บาย